ทำยังไงครับ ทำยังไง ไม่ ไม่ใช่ปูด ตาย หมดแรง หมดแรงแล้ว ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น เต็มหน้าแม่เลย อย่างนี้ลูก โอ้โห ทำยังไง ทำยังไงนะ เด็ก เอ้ยคันจมูกคันจมูกฮะ น้ำมองคันจมูก น้ำมอง <laughs> ไหนทำคันจมูกใหม่สิ คันจมูกไงแล้วถอยหลังไปไหน <laughs> ถอยหลังไปไหนลูก บุ้น บุ้นบุ้นบุ้น บุ้น แล้วท่านี้ฮะ เต็มหน้าแม่แล้วลูก